สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บพวกเรา
พวกเรา The Star 8 ผมแกงส้มครับ
The Star 8 ครับ ครับผมโดมครับ
ครับวันนี้พวกเราก็มาเยี่ยมนะครับ
ครับผม
AIS Callcenter นะครับแล้วก็วันนี้มีเพลงมาฝากกันด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ
เอาเพลงพี่โดมก่อนเลย
อ่ะเพลงนี้ก่อนนะครับ ชื่อเพลงคำอธิษฐานน้ำตาครับ อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา
ครับส่วนเพลงของผมนะครับ
ผม
ชื่อว่าเพลงรักเธอ 24 ชั่วโมงนะครับ
เย่
รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เจอ หัวใจเปิดให้เธอเอา day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
ครับผมแล้วก็สามารถโทรเข้ามาโหลดได้นะครับที่ CJ ดอกจัน
CJ *888 แล้วกดโทรออกนะครับ
888 แล้วกดโทรออกนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย